สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคู่มือการใช้ faceshield นะครับ ซึ่งปริ้นด้วยเครื่องปริ้น 3D นะครับ วิธีการใช้ ก็ไม่ยากนะครับ มาดูองค์ประกอบกันก่อนนะครับ ส่วนประกอบที่มีอยู่ในแพ็กเกจจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ faceshield นะครับ มีคลิปมาให้ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ ยางรัดนะครับ และแผ่นใสนะครับ ซึ่งแผ่นใสเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในซองนะครับ ก็อาจจะ สามารถเปลี่ยนได้ทีหลังนะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ในการอันนี้สลับขั้นตอนกันได้นะครับ ท่านจะผูก ตัวยาง ไว้กับ faceshield ก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้จะมีช่องนะครับ เห็นไหมครับ มีช่องนะครับ แล้วก็ตัวยางแล้วร้อยผ่านเข้าไปนะครับ เอามาตัวยางร้อยผ่านเข้าไป ครับร้อยให้ทะลุนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ หลังจากร้อยผ่านเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ขมวดปม นะครับ ขมวดปมง่ายๆของเรานี้นะครับ ขมวดปมไป นะครับ ค่อยๆมัดนะครับ พยายามไม่อยู่ปลายๆหรือจะไม่ปลายก็แล้วแต่นะครับ มัดให้มันเป็นก้อนนะครับ นะครับ ก็ดึงให้แน่นนะครับ หลังจากดึงตอนแน่นแล้วนะครับ สังเกตว่าเมื่อรูดมา มันจะไม่หลุดออกมาจาก ช่องของมันนะครับ เราก็แค่ผูกอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ทดลองดูว่าขมวดปมให้มันพอดีกับศีรษะของเรานะครับ ข้างนี้ก็ดูว่ามันตึงไหมหรือไม่ตึงนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าย่อนหน่อยก็ผูกให้มันย่อนหน่อยนะครับ หลังจากผูกตัวคาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเอาแผ่นใสใส่ลงไปใน faceshield นะครับ ทีนี้ให้สังเกตตัว faceshield นะครับ ตัว faceshield จะมีช่องอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมีช่องตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะมีร่องเห็นไหมครับ ช่องนี้นะครับเป็นช่องสำหรับเอาแผ่นใสสอดเข้าไป นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสอดเข้าไปดูนะครับ นี่ผมเตรียมแผ่นใสมาแล้วนะครับ เทคนิคใครก็เทคนิคใครอย่างไรก็ตามสะดวกนะครับ ขอเพียงเอาแผ่นใสใส่เข้าไปในช่องได้ นะครับ พยายามเลื่อนแผ่นใสให้อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลาง อาจจะให้ทะลุขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ นะครับนี่ผมทำทะลุแล้วนะเห็นไหมครับ เมื่อทะลุขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ขยับให้มันอยู่ตรงกลางก่อนนะครับ ขยับให้ ถูกลักษณะ ครับเดี๋ยวเวลาใส่แล้วมันจะเป๋นะครับ หลังจากเราใส่แผ่นใสเข้าไปแล้วนะครับพยายามดันให้มันเสมอกับขอบนะครับ นี่นะครับ เมื่อมันเสมอแล้วขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะเอาคลิป นี้นะครับ หนีบเข้าไปนะครับ หนีบเข้าไปบริเวณ ตัวที่เราช่องที่เราสอดแผ่นใสด้านบนไปนะครับ เอาคลิปหนีบเข้าไป นะครับหนีบไปให้แน่นนะครับ จริงๆตัวเดียวก็แน่นแล้วนะครับแต่เพื่อกันเหนียวนะครับท่านจะหนีบอีก2ตัวด้านข้างก็ได้นะครับ หนีบจนครบ3ตัวนะครับ หลังจากหนีบครบนะครับสังเกตว่าแน่นนะครับ ไม่หลุดเลยเห็นไหมครับ นะครับ ก็จะสามารถถอดเปลี่ยนเจ้าแผ่นใสตรงนี้ได้นะครับ ครับสำหรับ แนะนำการใช้ faceshield ตัวนี้ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ